เอาสิบคนเลยเอามา เข้าให้ถูกก็นะ นี่มีดค่ามีดเดี๋ยวพี่ที่พี่ไปซื้อก็ได้โอ้ยมันวิ่งไวว่ะทุกคน เออมันวิ่งไว เดี๋ยวพี่จะไปซื้อถ่านก็ได้เนาะ นี่ซื้อถ่านเอง พี่ซื้อเองสองก้อนเนี่ยเออเก็บก่อนแป๊บนึง ไปเราเล่นคลาสแวมไพร์เราต้องซื้อแต่ยา ไปครับ เป็นไงถ่านน้อง นี่พี่มีให้เว้ย มีครบให้ทุกอย่างนะครับ พร้อมยังครับทุกคน เจอไหนซัดนั่นนะครับเจอไหนซัดนั่นเลยครับน้องอืม เรามันของแท้อยู่แล้วเว้ย เจอปะเจอปะเฮ้ยเจอเจอเจอหมู่บ้านเว้ยเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านครับเจอหมู่บ้านใช่ปะลุยสิอย่างนี้ เจอหมู่บ้านเราต้องซัดอย่างเดียวทุกคน อุ้ยเจอถ่านถ่านถ่านเราได้ถ่านโคตร โคตรเยอะเลย คน มาเอาถ่านมาเอาถ่านนะเนี่ยโอ้โหดูดิ มามาเออเก็บเลยครับน้องเก็บเลยโอ้แม่ง เราได้น้ำมันเราแล้วเว้ยได้เชื้อเพลิงเราแล้วไปครับทุกคน งั้นต่อเฮ้ยแต่ว่ามีบ้านอีกอันหนึ่งนะมีบ้านอีกหนึ่งพอดีเลยมีบ้านพอดีเลย ขอแค่มีผ้าผ้าพันแผลครับสับ สับเนี่ยมาดิอุ้ยมาดิอุ้ยยิงสับยิงมีเลือดนะทุกคนมาเฮ้ยมีขวดน้ำมันมีขวดน้ำมันเนาะขวดนมขวดนมใครคัดนมทุกคนเฮ้ย ครบครบทุกคนยังไปไปหมู่บ้านต่อไปเลยเฮ้ยหมู่บ้านเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านทุกคนจอดีจอดีไปไหนน้องเออเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน เฮ้ยเจอถ่านเจอถ่านเจอถ่าน เฮ้ยเจอผีป่ะเอาซัดเลยเราซัดเลยจีเออมาดิเออสองสองอ่ะเอาหายโอ้ยเจอถ่านแล้วเจอสมบัติเพียบเลยสมบัติตรงไหนวะ เออได้แค่เชื้อเพลิงนะทุกคนโอเค ชีพนะเฮ้ยเราเจอเราเจอเราเจอ เจอแวมไพร์ เจอผีเฮ้ย อุ้ยเงินเงินเงินมีกระสุนเพียบเลยทุกคน กระสุนเพียบเลยนี่เสียบยิงฟันโอ้โหยิงฟันยิ่งดูดเลือดมิ่งเล่นโคตรง่ายเลยแวมไพร์เนี่ยทุกคนเอาใครที่เป็นคลาสธรรมดาครับมาเอาปืนแล้วกันนะครับเฮ้ยไอจีไอจีอย่าบอกว่าเหมาบ้านหลังเหมาผีอยู่แล้วมันมันฆ่าหมดเลยอะทุกคนโอ้ยทำเพื่อนโอ้โหดูดิ มาดิยิงสับอุ้ยสับสับ สับเอ้า เฮ้ยมันอัปเดตมาแบบนี้ด้วยเลยทุกคนเฮ้ยมีหมาป่าแม่งอืมมาดิ มามามาสับกูสับดูเลือดดูเลือดดูเลือดเด้งดูเลือดเด้งดูเลือดเด้งดูกูสับกูดิโอ้โหเลือดพี่เด้ง นี่ สมบัติสมบัติเว้ย ดูดิมีเงินเยอะเปล่าอุ้ยอุ้ยดูดู ว้าโคตรเกลือเลยไม่มีจะมีอะไรเลย ไม่ จับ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  เฮ้ยมีคนโยนระเบิดใส่เราด้วยวะเฮ้ย ใครวะเนี่ยเอาแล้วเล่นพี่เลนแล้ว เล่นพี่เลนแล้วใครวะ เฮ้ยเราเจอหมู่บ้านแล้วทุกคน เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน ลุยอย่างเดียว มันจะได้รู้ว่าเราโหดขนาดไหนมาดิมาดิดูดิดูพี่สับดูพี่สับน้องสับสับโอ้โหเรียบร้อยไปดิ โอ้ ตึงตึงจัดเลยตัวเนี้ย เฮ้ยแต่เราเห็นอะไรบางอย่างทุกคน ถ้ำใช่ปะ เฮ้ยเขาได้ยินได้ยินข่าวว่าถ้ำมีอัปเดตใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าถ้ำด้วยทุกคนเดี๋ยวทำเข้าถ้ำด้วย มาทุกคนระวังด้วยนะ แวมไพร์เยอะนะระวังด้วยนะ เฮ้ยมาดิ สวนกันนี่มาดิโอ้โห เลือดเต็มอ่ะทุกคนอุ้ยมีทอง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 เยอะเลยทุกคน ดูดิ ดูพี่น้องอือหือมาดิ โอ้โหแวมไพร์โคตรตึงจริงอย่างนี้มันจะตายได้ไงดูดูมันตีแล้วมันดูดเลือดอะทุกคน โอ้โห เฮ้ยมันมีไดนาไมต์ด้วยทุกคน มีไดนาไมต์ด้วยทุกคนโอ้โห เฮีย โอ้โห แล้วไอ้สี่คนไปไหนวะน่ะเออ โอ้โหพี่ อ่ะ นี่เนาะ มีแวมไพร์ ผ้าพันแผลยังอยู่เหมือนเดิม ไปลุยโลด เฮ้ยคืนสีแดงคืนพระจันทร์สีเลือดทุกคน วิเจอทองเจอทองทุกคนได้เวลาซื้อปืนแล้วเว้ย ได้ของได้ของมีค่าทุกคนได้ของมีค่า อันนี้ประกอบเลยใช่ไหมน้อง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วแวมไพร์มาแล้วมาดิมาดิ อู้ อู้เกือบขิด มันมาทุกคน อุ้ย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 แวมไพร์เสียบ แวมไพร์ไม่ถูกกับอันนี้อ้าวแสบแสบแสบมาดิ เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันหมอกขึ้นเนาะ เทสลานะครับ อันนี้คือตัวเทสลาเลยเนี่ยโอ้ยอะไรวะเทสลา การที่เราจะประกอบให้สมบูรณ์เราต้องฆ่าซอมบี้พวกนี้ใช่ปะ เนี่ยซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ ที่ตายไป เราเจอเทสลาทุกคนว้าว ครับดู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 เลือดดูเลือดดูเลือดเป็นไงอือหือ โอ้โหศพเกลื่อนกลาดเลยท่านผู้ชม นี่แน่นี่แน่นี่แน่เสียบเสียบเข้าไป เทสลาเกิดยังตัวเนี้ย ฮะ เทสลาหัวกระโปก เทสลาเราต้องไปให้แปดหมื่นเพื่อเราจะไปจัดการเทสลาทุกคนแล้วจะได้จบเราจะไปแปดหมื่นแล้วนะทุกคนนะ เราจะเริ่มไม่แวะเพราะว่าเราได้ประกอบเทสลาแล้วตายโอ้โหศพเพียบเลย ดูดิ ศพเพียบเลย ไปนำเลยน้องถ้าเกิดว่าเราประกอบเสร็จแล้วเราก็เตรียมหาจังหวะไปแปดหมื่นเมตรครับทุกคน ขึ้นมายังครับ พี่ไปนะพี่ขับแล้วนะ เลยกันทุกคน โอ้โหหมด น้ำมันหมดพอดี ต้องขี่เข้าไปเลยใช่ปะ มา ทุกคนแล้วเราก็ถึงแล้ว เฮ้ยแต่เราเจอโจรครับทุกคน ไปเลยเจอคาวบอยทุกคน เอื้อเอื้อ เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เอาดิ โอ้ยกูตายกูตายดูเลือดลืมดูเลือดโอ้โหเหี้ยแม่งผ้าพันแผลอุ้ยเงินเพียบเลยทุกคน เงินเพียบเลย เงินเพียบเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเก็บมีดไว้ก่อน ธนบัตร ดูดีทุกคน อะไรจะขนาดนี้ เดี๋ยวผ้าพันแผลก่อน มาเลือดฉันเต็มแล้ว โอ้ยเงินเยอะมากดูดิโอ้ เก็บเลยน้องเก็บเลยว้าวดูทุกคนเงินเยอะมากโอ้ ฉันจะได้ตังค์แล้ว แต่ข้อเสียเปรียบจริงๆเวลามันเจอแวมไพร์มันอยู่ได้แค่ในบ้านในตอนเนี้ย แล้วมันนานมาเนี่ยว่ามันจะมีผีพวกแวมไพร์อยู่นะ อยากได้ผ้าพันแผลตัวเนี้ย สับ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 กูตาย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 โอ้โห เกือบตาย ฝากด้วยแล้วกันอินดา โอ้เกือบตายไปทุกคน โอ้และเลือดไม่เพิ่มด้วยนะ เฮ้ย เทสลามาทุกคน เทสลามา โอ้ยเลือดพี่ไม่มีอ่ะทุกคน มันจะจบแบบไหนวะเนี่ย เฮ้ย ดูดิ โอ้ยมันโดนอะไรปืนโดนปืนสายฟ้าใครวะน่ะ โอ้ย โดน ฉันโดน เก้าวิ เออ เทสลาอุตส่าห์ตายแล้วนะ โอ้โหมีคนตายสองนะทุกคน เรียบร้อยจีก็ตาย อินดาว่าไงอินดาสายแบก เอ้ยอินดาช่วยฉันด้วยอินดา อินดากูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย อุ้ยเอาลากมา เฮ้ยอินดากูแม่งทะลุไปไหนวะเนี่ยเรียบร้อยครับ กูหลุด เรียบร้อย